สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะ นี้เราจะมาอยู่ที่ SpinViper นะครับ กับโครง เอฟ เอ็ม เอ นะฮะ ที่เป็นมอเตอร์หน้านะครับ ในคลิปนี้จะเราจะมาดูกันว่า SpinViper ถ้าใครเคยดู review ผมหรือใครที่เพิ่งมาคลิปนี้คลิปแรก เราจะมาผมเคย review SpinViper ไว้ก็เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปนะฮะ review SpinViper อ่า โครง SpinViper เนี่ยมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือมันใส่ได้ทั้ง ขับหน้าและขับหลัง โดยคลิปนี้เราจะมา ทำ SpinViper ให้ใส่ขับหน้าได้นะฮะ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ ก็อย่างลำแรกก็คือเราแกะเอา body ออกมาก่อนนะฮะ จากนั้นทำยังไง จากนั้น หงาย พลิกด้านหลัง ส่วน ประกอบตรงนี้เราก็ทำการ ขันน็อตออกนะครับ ขันน็อตออกเรียบร้อยทำยังไง เราก็เอานิ้วดัน ส่วนตรงนี้ออก นี่นะฮะ ไม่หลุดนะฮะ ไม่หลุด เพราะว่าส่วนอื่นมันยึดไว้นะ คือ SpinViper เนี่ยมันเป็นโครงที่ยึดหลายส่วนนะฮะ จากนั้นทำไง ก็ประกบเข้าไปนะฮะ ใส่เข้าไปปกติเลยนะฮะ นี่นะฮะ ประกบพอดีเป๊ะนะครับ แล้วก็ทำการล็อกนะฮะ ล็อกปกติ อันนี้อาจจะใหญ่ไปนะฮะ ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะ ก็ใช้ตัวล็อก เอฟ เอ็ม เอ นะฮะ มันจะเล็กกว่านะฮะ ล็อก เรียบร้อยครับ ไม่มีการติดล้อใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ง่ายๆ สั้นๆ จบทีเดียวทุกปัญหา S Super เอฟ เอ็ม ใส่ได้ไหม ใส่ได้ นะครับ จากนั้น Body SpinViper ก็จะมีความ มีความพิเศษตรงนิดนึง คือใส่ได้ทั้งขับหน้าขับหลังโดยที่ไม่ต้องตัดนะฮะ หมายความว่าไง หมายความว่าเล่น standard ก็ได้นะฮะ ประมาณนี้ โอเค คลิปนี้เรา review สั้นๆ ง่ายๆนะครับ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนค่าไหลก็ดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิป หรือจะโดเนทโดยตรงตามลิงก์ หรือสมัครสมาชิกก็ได้นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ